สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันนี้เรามาเจอกับพี่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะ กับหัวข้อของเราก็คือ ใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานแก่คุณ พี่อยากจะเปิดด้วยคำถามถามน้องๆก่อนเลยว่า น้องๆเคยรู้สึกไหมคะว่า เราไม่แน่ใจว่าเราถูกสร้างมาเพื่ออะไร บางคนรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีของขวัญพิเศษอะไรเลย แต่วันนี้พี่อยากให้น้องๆได้รู้ว่าพระเจ้าออกแบบน้องมาอย่างตั้งใจมากๆเลยนะ และทุกสิ่งที่น้องเป็นเนี่ยก็ล้วนมีความหมายทั้งหมดเลยด้วย โดยที่พี่จะใช้คำว่าเชฟที่จะช่วยในการอธิบายให้น้องๆได้เข้าใจว่าวันนี้พระเจ้าทรงออกแบบชีวิตของเรามายังไงบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือตัว S หรือ spiritual gifts หรือของประทานฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าได้ให้ของขวัญฝ่ายวิญญาณที่แตกต่างกับแต่ละคน บางคนมีของประทานด้านการสอน บางคนมีของประทานด้านการหนุนใจ บางคนรับใช้ได้เก่ง หรือมีใจที่เมตตา แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้สร้างขึ้นเองนะคะ แต่พระเจ้าวางไว้เพื่อให้เราได้รับใช้ผู้อื่น อย่างในหนึ่งโครินธ์สิบสองข้อที่สี่ถึงหกได้บอกไว้ว่า ของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน การปฏิบัติก็มีต่างๆกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน และกิจกรรมก็มีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกัน เป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคน ต่อมาเรามาดูกันในตัวที่สอง นั่นก็คือตัว H หรือ Heart หรือสิ่งที่ใจเรารัก ความหลงใหลในใจเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นเบาะแส ที่พระเจ้าอาจจะใส่ใจแบบนี้ไว้ เพื่อใช้เรากับสิ่งนั้นโดยเฉพาะ เหมือนอย่างในโรมสิบสองข้อที่สิบเอ็ดก็ได้กล่าวไว้ว่า อย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อมาในตัวที่สาม หรือตัว A ability หรือความสามารถ เราอาจไม่เคยคิดเลยว่า ทักษะทั่วไปเนี่ย อย่างเช่นทำอาหาร ออกแบบ พูดเก่ง หรือเล่นกีฬา ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ของฝ่ายวิญญาณเท่านั้นที่สำคัญ แต่ความสามารถที่ดูเหมือนจะธรรมดานี่แหละค่ะ ก็มีค่าสำหรับพระเจ้าเช่นกัน เหมือนอย่างในอพยพ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สามถึงห้า ก็ได้กล่าวไว้ว่า และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจ และความรู้ในงานช่างทุกอย่าง เพื่อจะคิดออกแบบในการทำเครื่องทอง เครื่องเงิน และเครื่องทองสำริด ในการเจียระไนอัญมณีสำหรับฝังในกระเป๋า และในการแกะสลักไม้สำหรับงานช่างทุกอย่าง มาต่อกันที่ตัวที่สี่ดีกว่า นั่นก็คือตัว P Personality หรือบุคลิกภาพ เราแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่ามีบุคลิกไม่เหมือนกันเลย บางคนเข้าสังคมเก่ง บางคนเงียบๆ บางคนสนุกสนาน ซึ่งทุกแบบเนี่ยมีคุณค่าหมดเลยนะ ไม่มีแบบไหนดีกว่ากัน เพราะพระเจ้าสร้างความหลากหลายเพื่อจะได้ทำงานผ่านเราในรูปแบบต่างๆ เหมือนอย่างที่หนึ่งโครินธ์สิบสองข้อหกก็ได้บอกไปเช่นกัน และในตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือตัว E หรือ Experience หรือประสบการณ์ชีวิต หมายถึงสิ่งที่เราเคยผ่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องแย่ มันไม่ได้สูญเปล่าเลยค่ะ เพราะพระเจ้าสามารถใช้ประสบการณ์ของเรานี่แหละ ที่จะช่วยเหลือและหนุนใจคนอื่นได้ แม้แต่ความเจ็บปวดของเราที่เคยผ่านมา ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เหมือนอย่างในโรมแปดข้อยี่สิบแปด ก็ได้บอกไว้ว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และนี่คือที่ได้กล่าวมาทั้งหมดที่มารวมกันแล้วทำให้เราเป็นตัวเรา และเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราก็จะเริ่มรู้ว่าพระเจ้าสร้างเรามาเพื่ออะไรเช่นกัน วันนี้น้องๆไม่ต้องพยายามเหมือนใครเลย ใช้สิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราเพียงคนเดียว มีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด และสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้แหละ พระเจ้าสามารถจะใช้ให้เกิดผลได้มากมาย เหมือนอย่างใน หนึ่ง เปโตรสี่ ข้อที่สิบ ตามที่แต่ละคนได้รับของประทาน ก็ให้ใช้ของประทานนั้นปฏิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้า ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้น้องๆยังไม่แน่ใจว่าเชฟของตัวเองคืออะไร ขอเพียงเริ่มจากการอธิษฐานถามพระเจ้าก่อน สำรวจตัวเองและกล้าที่จะเริ่มใช้สิ่งเล็กๆในตัวเราเพื่อรับใช้คนรอบข้าง และพระเจ้าจะค่อยๆเปิดทางให้น้องๆได้เห็นว่าวันนี้เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ